สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับโตโยต้าชัวร์โชคดีอุบลนะครับ นี่จะมาพาดูรถราคาประหยัดนะครับ รถยอดนิยมเครื่องโคตรทนนะครับ เป็น TOYOTA VIOS 1.5J ปี 2009 นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัว J นะครับ อันนี้รถเราปรับให้ใหม่ทั้งคันนะครับ รถปี 09 ก็จริงแต่สภาพโคตรใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ นี่ฝั่งนี้ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ นี่ ก็ซีรีส์ยางก็185/60 แม็กขอบ 15 นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ แม็กใหม่ยางปี 2022 มา ด้านในนะครับ อันนี้ผมทำเบาะให้ใหม่นะครับ ปกติมันจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เราทำเป็นเบาะหนังสีดำหุ้มใหม่นะครับ ให้นี่สภาพโคตรใหม่ นี่มาดูเลขไมล์กันครับ รถปี 09 เลขไมล์ 150,000 นะครับ อันนี้ไมล์แท้นะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับ นี่ เกียร์ออโต้นะครับ โอเค ก็ท่านใดนะครับที่สนใจรถราคา 200,000 นิดๆนะครับ ก็เข้ามาดูที่โชว์รูมเราได้นะครับ ตัดสดรถได้นะครับ ก็ถึงรถเราจะปี 09 เราก็รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ฝ่ายอีกทีนึงนะครับ ท่านใดที่จะขายรถจะเทิร์นรถนะครับ เราก็รับแลกเปลี่ยนรับเทิร์นรับขายทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์โตโยต้าก็ได้ จะเอาแบรนด์ไหนก็ได้นะครับ เอามาเทิร์นเอามาขายได้นะครับ ก็ฝากติดตามรีวิวรถนะครับในช่องโตโยต้าโชคดียูสคาร์นะครับ ก็ยังไงก็ฝากอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ